ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tul NT นะครับ เราก็หายกันไปนานเลยกับ ไอ ดี ตัวนี้ สี่ศูนย์แปด นะครับ วันนี้เราก็กลับมาแล้วนะครับ อ่า วันนี้เราจะมาใช้เพชรเรา สองหมื่น เพชรในการซื้อฟาร์ม ดูซิว่าตัวซีกาแดงกับตัวเพาเกียร์เราจะถึกขึ้นเท่าไหร่ เรา เราจะเน้นไปที่ Special Defense นะครับ คือต้องการให้ตัวซีกาแดงถึกนี่ เราใช้ถึง สองหมื่น เพชร มันได้เตียงด้วย เตียงราคา สี่พันสี่ร้อย เพชร ก็คือถึง สองหมื่น เพชรเราก็คุ้มได้ทั้งดิส ดิส skill สีม่วง แล้วก็เตียง ยังไงก็คุ้ม หนึ่งร้อยเก้าสิบ ลิตรนะ เอาไปแลกตอนที่มันมีกิจส่งคืนอะ แล้วแลกเป็นใบแม็ก บอกเลยคุ้มมาก เป็นกิจใช้เพชรที่คุ้มที่สุดแล้วนะครับ กิจใช้ดิส skill นี่ นี่ซื้อไปเลย หกพัน หมื่นสอง ซื้อได้ มันซื้อได้แค่สามรอบ แล้วก็ซื้อครบแล้วนะครับ ไปอีก สี่พันเจ็ดร้อย เพชร อืม อันไหนดีเนาะ ซื้อไปเต็มแล้ว ก็ครบแล้วนะครับ สองหมื่น เพชรของเรา ใช้แบบเร็วมาก ภายในไม่ถึงนาทีหมดเลยนะครับ สองหมื่น เพชร นี่เราเราก็จะได้เตียง มาดูซิพลังเราจะเพิ่มเท่าไหร่ หนึ่งร้อยหนึ่งล้าน ปึ้ง เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน Special Def นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่การเปิดดิสกิลกันเลยนะครับ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด แผ่น มาดูซิว่าเราจะได้สี่ดาว เอ่อ ระดับสี่ กี่อัน อันนี้นะครับก็คือของต้นที่มี มาดูซิ เอาจริงๆนะแอบรู้สึกว่า rate drop ของระดับสี่ดาว เอ้ย เอ้ย สี่ดาวแหละ ระดับขั้นสี่ของมันอะ รู้สึกว่ามันแอบ drop ยากขึ้นนะ จากสมัยเมื่อประมาณปีสองปีก่อน แต่ก่อนคือ drop ง่ายมาก คือมันมีแบบล้นคลังเลย แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามัน drop ยากขึ้น จากที่ลองมานะหลายรอบมากแล้ว รู้สึกเออ drop ยากขึ้นจริงๆอะ ก็ดูนะครับ ก็ได้มาจำนวนหนึ่งอยู่ กิจที่ใช้เพชรคุ้มที่สุดคือกิจดิสกิล ก็อยากให้ทุกคนใช้เพชรได้แบบคุ้มค่าที่สุดนะครับ ไปจบละ ปึ้ง เอาจริงๆนะครับ อันนี้คืออัดประชดเฉยๆ ตอนแรกเนี่ยจะรี คือรีไปแล้วประมาณเกือบ เกือบยี่สิบแผ่นนะครับ ซึ่งไม่ติด แต่พอลองมาอัดเล่นๆเมื่อกี้นี่เห็นไหม รีไปทั้งหมด สามสิบ กว่ารอบ พออัดเล่นๆเมื่อกี้ติดเฉย เหมือนประชดน่ะ ทีนี้นะครับ เราจะมาดูซิว่าเราจะได้ขั้นไหนบ้าง จริงๆอันนี้ก็พอเล่นนะ แต่ไหนแรกมาแล้ว เออ เออ พอได้อยู่ ดูสิ เออ พอได้ ประมาณนี้แหละ ช่างมัน ไปกันต่อเลยนะครับ แล้วครั้งล่าสุดเดือนที่แล้ว ไอ ดี ตุนี่ สองแปดศูนย์ ก็ได้รับรางวัลที่สามของพันธไมตรีนะครับ เจอแชมป์ เราเจอแชมป์เร็วไปหน่อยเสียดายเลย นี่นะครับก็เป็น gameplay แบบสนุกสนุกที่ Black White Resonance ของผมชมกับ White Resonance ของผลปีศาจนะครับ เขาก็ถึกใช้ได้เลย แต่เราก็ยังพอผ่านมาได้นะครับ คลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ มันเอามายำรวมกันเฉยๆนั่นแหละ ตอนนี้คนกด Subscribe ก็ใกล้ หนึ่งพัน sub แล้วนะครับ ก็ขอความกรุณาช่วยกันกดให้ถึง หนึ่งพัน sub ด้วยนะครับ ใกล้แล้วช่วยกันหน่อยอีกนิดเดียว เก้าร้อยห้าสิบ กว่าๆแล้ว ใกล้แล้วทุกคน คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้าบอกเลยยาวกว่านี้แน่นอน รอชมกันได้เลยครับ เอาจริงตอนแรกไม่คิดว่าคลิปที่อัดใช้เพชรกับดิสกิลมันจะเร็วขนาดนี้นะ พอไปดูเวลา เฮ้ย สองนาทีเอง คือจบเร็วเกิน เก็บมาทั้งเดือนใช้อยู่สองนาทีจะบ้า